รัฐธรรมนูญเบื้องต้น โดยปรีดี พนมยงค์ หนึ่ง คำว่ารัฐธรรมนูญ ประกอบด้วยคำว่ารัฐ หมายถึงบ้านเมือง หรือแผ่นดิน กับคำว่า ธรรมนูญ หมายถึงบทกฎหมายว่าด้วยระเบียบการ สอง รัฐธรรมนูญ จึงหมายถึงกฎหมายว่าด้วยระเบียบการปกครองแผ่นดิน หรือรัฐ บางครั้งเรียกบทกฎหมายชนิดนี้ว่า ธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน หรือรัฐธรรมนูญ สาม มีผู้เข้าใจผิดว่าประเทศใดมีรัฐธรรมนูญ ประเทศนั้นก็มีการปกครองแบบประชาธิปไตย อันที่จริงนั้น รัฐธรรมนูญเป็นเพียงระเบียบการที่เขียนเป็นกฎหมายว่าประเทศหรือรัฐนั้นๆ ปกครองกันแบบใด แทนที่จะปล่อยให้ผู้มีอำนาจ ปกครองกระทำตามความพอใจของตน โดยไม่มีข้อกำหนดไว้ รัฐธรรมนูญแต่ลำพังยังไม่เป็นแบบการปกครองประชาธิปไตยเสมอไป อาทิ บางประเทศปกครองตามแบบเผด็จการ ก็มีรัฐธรรมนูญเผด็จการของตน เช่น ประเทศอิตาลีสมัยมุสโสลินีที่เป็นจอมเผด็จการ ก็มีรัฐธรรมนูญ ประเทศสเปนและโปรตุเกสสมัยที่ปกครองแบบเผด็จการ ก็มีกฎหมายซึ่งมีลักษณะเป็นรัฐธรรมนูญที่กำหนดระเบียบการปกครองประเทศทั้งสองนั้นตามแบบเผด็จการ รัฐบาลถนอมประภาสปกครองตามแบบเผด็จการ ก็มีรัฐธรรมนูญที่เรียกว่ารัฐธรรมนูญปกครองราชอาณาจักร ผู้ศึกษาความรู้เบื้องต้นแห่งกฎหมายย่อมทราบว่าในการแบ่งชนิดต่างๆของกฎหมายนั้น ได้มีการกล่าวถึงการแบ่งชนิดกฎหมายออกเป็น กฎหมายที่เขียนเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร หรือ Written Law และกฎหมายที่ไม่เขียนเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษร หรือ Unwritten Law คือธรรมเนียมประเพณีที่ปวงชน ซึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดในแผ่นดินได้ปฏิบัติกันมาช้านาน จึงเป็นข้อบังคับของผู้มีอำนาจสูงสุด ซึ่งบุคคลจำเป็นต้องประพฤติตาม ดังนั้น กฎหมายรัฐธรรมนูญ หรือ Constitutional Law จึงไม่เพียงแต่เป็นตัวบทรัฐธรรมนูญที่ขีดเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเท่านั้น หากยังรวมถึงธรรมเนียมประเพณีรัฐธรรมนูญที่ไม่ได้ขีดเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรด้วย รัฐธรรมนูญที่ขีดเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนั้นก็ไม่ใช่เจาะจงเอาเฉพาะกฎหมายที่ระบุชื่อว่ารัฐธรรมนูญ หรือธรรมนูญการปกครองแผ่นดินเท่านั้น หากยังหมายถึงข้อความที่ขีดเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ซึ่งมีลักษณะเป็นระเบียบการปกครองรัฐ และการให้สิทธิแก่พลเมือง อาทิ หนึ่ง กฎบัตร ซึ่งเป็นคำไทยมาตั้งแต่โบราณกาล คำว่ากฎหมายถึงข้อกำหนด คำว่าบัตรหมายถึงแผ่นที่เขียนเป็นหนังสือ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายของคำว่ากฎบัตรกฎหมาย ไว้ว่ากระบวนการกฎหมาย คำว่ากฎบัตรตรงกับภาษาอังกฤษว่า Charter ตรงกับภาษาฝรั่งเศสว่า Charte ตรงกับภาษาเยอรมันว่า Charta คำทั้งสามภาษานี้แผลงมาจากคำลาตินว่า Carta กฎหมายรัฐธรรมนูญอังกฤษถือว่ากฎบัตรใหญ่หรือ Magna Carta คศหนึ่งสองหนึ่งห้า ที่ให้ประกันสิทธิเสรีภาพบางประการแก่พลเมืองอังกฤษนั้นเป็นแม่บทสำคัญของกฎหมายรัฐธรรมนูญอังกฤษ สมาชิกสหประชาชาติรวมทั้งสยามที่เป็นภาคีแห่งองค์การนั้นได้ปฏิญาณรับรองผูกพันกฎบัตรแห่งสหประชาชาติหรือ Charter of the United Nations ซึ่งมีบทบัญญัติเริ่มต้นว่า เราประชาชนแห่งสหประชาชาติได้ตกลงเด็ดขาดยืนยันความเชื่อถือในหลักการพื้นฐานสิทธิมนุษยชนในศักดิ์ศรีและคุณค่าของมนุษย์ในสิทธิเสมอภาคระหว่างชายกับหญิงและระหว่างชาติไม่ว่าใหญ่หรือเล็ก ต่อมาสมัชชาใหญ่สหประชาชาติซึ่งสยามเข้าร่วมด้วยในคศหนึ่งเก้าสี่แปดนั้นได้ตกลงรับรองปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิแห่งมนุษยชนหรือ Universal Declaration of Human Rights ซึ่งบัญญัติสิทธิของพลเมืองไว้หลายประการ อาทิ ชีวิต เสรีภาพ ความปลอดภัยในตัวบุคคล เสรีภาพจากการไม่ถูกจับกุมคุมขังในประเทศโดยพลการของเจ้าหน้าที่ สิทธิในการได้รับการพิจารณาโดยเที่ยงธรรมและเปิดเผยจากศาลที่เป็นอิสระและไม่ลำเอียง เสรีภาพในความคิด ความเชื่อถือและศาสนา เสรีภาพในการประชุมและการร่วมกันเป็นสมาคมอย่างสันติ เป็นต้น รัฐบาลสยามได้รับรองกฎบัตรและปฏิญญาดังกล่าวแล้วโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษาและสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประชาสัมพันธ์ได้เคยประกาศซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกๆวันวันละข้อติดต่อกันมาหลายปี ดังนั้นกฎบัตรแห่งสหประชาชาติและปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนดังกล่าวนี้จึงเป็นส่วนสำคัญของกฎหมายรัฐธรรมนูญของสยามหรือประเทศไทยด้วยพระราชบัญญัติและบทกฎหมายใดที่ขัดต่อกฎบัตรและปฏิญญาดังกล่าวแล้วจึงเป็นโมฆะ ส่วนปัญหาที่ว่ารัฐธรรมนูญใดที่เขียนขัดต่อกฎบัตรและปฏิญญานั้นจะเป็นโมฆะหรือไม่นั้น ปวงชนซึ่งเป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดย่อมวินิจฉัยได้ว่ารัฐธรรมนูญชนิดตัดสิทธิหรือไม่ให้สิทธิแก่ราษฎรตามกฎบัตรและปฏิญญานั้นเป็นรัฐธรรมนูญโมฆะ สอง ปฏิญญาหรือ Declaration ชนิดที่เป็นหลักสำคัญของสิทธิประชาธิปไตยซึ่งระบอบประชาธิปไตยต้องให้แก่ราษฎรนั้นและชนิดที่เป็นหลักการสำคัญประกอบรัฐธรรมนูญเช่นคำปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิแห่งมนุษยชนดังกล่าวแล้วและเทียบได้กับปฏิญญาว่าด้วยสิทธิมนุษยชนและพลเมืองของฝรั่งเศสซึ่งผู้แทนราษฎรที่เป็นคนสามัญและขุนนางประชาธิปไตยได้ร่วมกันแถลงเมื่อคศหนึ่งเจ็ดแปดเก้านั้นเป็นแม่บทของประชาธิปไตยในฝรั่งเศส ซึ่งศาลยุติธรรมและศาลปกครองจะต้องตัดสินคดีไม่ให้ขัดต่อปฏิญญาอันเป็นแม่บทประชาธิปไตยนั้น คำประกาศหลักหกประการของคณะราษฎรเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ก็เป็นปฏิญญาแห่งกฎหมายรัฐธรรมนูญของสยาม เพราะเหตุว่าเมื่อได้ประกาศธรรมนูญการปกครองแผ่นดินเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า แล้ว รุ่งขึ้นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ได้มีประชุมสภาผู้แทนราษฎร เจ็ดสิบ คน ซึ่งประกอบด้วยผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกคณะราษฎร สามสิบเจ็ด คน และที่เป็นสมาชิกคณะราษฎร สามสิบสาม คน ในบรรดาผู้ที่ไม่ใช่สมาชิกคณะราษฎรนั้น มีหลายท่านดำรงฐานันดรศักดิ์สูงตามระบบศักดินา อาทิ เจ้าพระยาวงศานุประพันธ์ เจ้าพระยาพิชัยญาติ เจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรี รองลงมาเป็นพระยา พระ หลวง อีกหลายคน ซึ่งแทนหลายราชตระกูล ผู้ไม่มีบรรดาศักดิ์นั้นมีนักเรียนกฎหมาย ทนายความ ชาวนา พ่อค้า เป็นต้น ผู้แทนราษฎรทั้ง เจ็ดสิบ คนได้พร้อมใจกันปฏิญาณในที่ประชุมสภา ดังต่อไปนี้ ข้าพเจ้าขอให้คำปฏิญาณว่าจะซื่อสัตย์ต่อคณะราษฎร และจะช่วยกันรักษาหลักหกประการของคณะราษฎรไว้ให้มั่นคง หนึ่ง จะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลาย เช่น เอกราชในทางการเมือง ในทางศาล ในทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ให้มั่นคง สอง จะรักษาความปลอดภัยในประเทศให้การประทุษร้ายต่อกันลดน้อยลงให้มาก สาม จะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจ โดยรัฐบาลใหม่จะพยายามหางานให้ราษฎรทำโดยเต็มความสามารถ จะร่างโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก สี่ จะต้องให้ราษฎรได้มีสิทธิเสมอภาคกัน ห้า จะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพ มีความเป็นอิสระ เมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลักสี่ประการดังกล่าวแล้วข้างต้น หก จะต้องให้การศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร เมื่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ปฏิญาณในที่ประชุมแล้ว เจ้าพระยามหิธร เสนาบดีกระทรวงมุรธาธร ได้อัญเชิญพระราชกระแสรับสั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาอ่านในที่ประชุมสภาดังต่อไปนี้ วันนี้สภาผู้แทนราษฎรได้ประชุมเป็นครั้งแรก นับว่าเป็นการสำคัญอันหนึ่งในประวัติการของประเทศอันเป็นที่รักของเรา ข้าพเจ้าเชื่อว่าท่านทั้งหลายคงจะตั้งใจที่จะช่วยกันปรึกษาการงาน เพื่อนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ประเทศสยามสืบไป และเพื่อรักษาความอิสรภาพของไทยไว้ชั่วฟ้าและดิน ข้าพเจ้าขออำนวยพรแก่บรรดาผู้แทนราษฎรทั้งหลายให้บริบูรณ์ด้วยกำลังกาย กำลังปัญญาเพื่อจะได้ช่วยกันทำการให้สำเร็จตามความประสงค์ของเราและของท่าน ซึ่งมีจุดมุ่งหมายอันเดียวกันทุกประการเทอญ พระราชกระแสรับสั่ง ซึ่งเจ้าพระยามหิธรอัญเชิญมาอ่านในที่ประชุมนั้น พระปกเกล้าได้ทรงพระกรุณาพระราชทานเอง ซึ่งแสดงว่าพระองค์เต็มพระทัยพระราชทานพระบรมราชานุมัติเป็นปฏิญญาแห่งระบอบปกครองประชาธิปไตย สาม แผนการร่วมหรือ Common Program ชนิดที่เป็นข้อบังคับกำหนดระเบียบปกครองรัฐ เช่น แผนการร่วมของจีน ซึ่งกรรมกร ชาวนา นายทุนน้อย นายทุนแห่งชาติ ได้ร่วมกันจัดทำประกาศเป็นระเบียบการปกครอง สาธารณรัฐราษฎรจีน เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม คศหนึ่งเก้าสี่เก้า และจัดตั้งรัฐบาลกลางของราษฎรจีน ในระยะเวลาหัวต่อระหว่างระบบเก่ากับระบบใหม่ ก่อนมีรัฐธรรมนูญในคศหนึ่งเก้าสี่ห้า ในทางวิชาการรัฐธรรมนูญ แผนการร่วมนี้มีลักษณะเป็นรัฐธรรมนูญชั่วคราวของจีน ผู้มีฐานะตามระบบเก่าและฐานะตามระบบใหม่ ร่วมมือกันในระยะหัวต่อนั้น เป็นการนำทฤษฎีวิทยาศาสตร์สังคมมาประยุกต์ถูกต้องตามสภาพท้องที่และกาลสมัยของจีน เหมาเจ๋อตุงมิได้ประณามนายทุนไปทั้งหมด เพราะตามการพัฒนาของระบบสังคมจีนสมัยก่อนนั้น ย่อมก่อให้เกิดชนชั้นวรรณะนายทุน เหมาเจ๋อตุงถือว่านายทุนจำนวนน้อย หยิบมือเดียวเท่านั้นที่เป็นศัตรูของราษฎร แต่นายทุนหลายคนเป็นนายทุนรักชาติ ผู้เคยไปเยือนประเทศจีนจะสังเกตเห็นอนุสาวรีย์ประวัติการอภิวัตน์จีน ซึ่งประเทศจีนใหม่สร้างขึ้นว่ามีภาพขบวนการชาวนาไท่ผิง ระหว่างคศหนึ่งแปดห้าหนึ่ง ถึง หนึ่งแปดหกหนึ่ง ซึ่งเหมาเจ๋อตุงยกย่องว่าเป็นขบวนการอภิวัตน์แม้ว่าขบวนการนั้นสถาปนาหงซิ่วฉวนหัวหน้าขึ้นเป็นพระจักรพรรดิแต่สภาพของประเทศจีนสมัยนั้น คนจีนยังนับถือสถาบันพระมหากษัตริย์ และยังไม่รู้เรื่องสาธารณรัฐ ส่วนหลิวเส้าฉีกับพวกนั้น แม้ตนเป็นนายทุนน้อย ซึ่งไม่ใช่กรรมกรแท้จริง ดำเนินคติอย่างนายทุนใหญ่ปฏิกิริยา คือมีทัศนะผูกขาดที่ต้องการผูกขาดการอภิวัตไว้เป็นของพวกตนโดยเฉพาะ ที่พิจารณาตามสภาพท้องที่ กาลสมัยของจีน เห็นว่าทุกชั้นวรรณะรักชาติที่มีอยู่นั้นสมควรเข้าอยู่ในแนวร่วมเพื่อร่วมมือในการสถาปนาประชาธิปไตยแผนใหม่ ธรรมเนียมประเพณีรัฐธรรมนูญ หรือ Constitutional Customs จัดอยู่ในประเภทกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ไม่ขีดเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ในบางประเทศเช่นประเทศอังกฤษนั้น นอกจากมีตัวบทที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรไว้ส่วนหนึ่ง อาทิกฎบัตรใหญ่ คศหนึ่งสองหนึ่งห้า คำร้องขอสิทธิ คศหนึ่งหกสองแปด บทบัญญัติว่าด้วยสิทธิ คศหนึ่งหกแปดเก้า พระราชบัญญัติว่าด้วยรัฐสภา คศหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง และ คศหนึ่งเก้าสี่เก้า แล้วระบบรัฐธรรมนูญอังกฤษอาศัยธรรมเนียมประเพณีรัฐธรรมนูญที่เป็นมาช้านาน ดังนั้นจึงมีผู้จัดระบบรัฐธรรมนูญอังกฤษเข้าอยู่ในประเภทรัฐธรรมนูญที่ไม่ขีดเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร ส่วนในสยามนั้นปรากฏในรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งบันทึกคำอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า ว่าธรรมเนียมประเพณีประชาธิปไตยยังคงใช้ได้ต่อไป ข้าพเจ้าจึงขอคัดรายงานการประชุมสภาตอนที่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ดังต่อไปนี้ นายหงวนทองประเสริฐกล่าวว่าในหมวดสภาผู้แทนราษฎรว่า ผู้แทนราษฎรต้องปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่อยากทราบความประสงค์ของท่านประธานอนุกรรมการว่าพระมหากษัตริย์ต้องทรงปฏิญาณไหม ประธานอนุกรรมการร่างรัฐธรรมนูญพระยามโนปกรณ์ตอบว่าผู้ที่เป็นสมาชิกสภานี้ก่อนที่จะเข้ามารับหน้าที่ต้องปฏิญาณและตามประเพณีราชาภิเษกก็มีการปฏิญาณอยู่แล้ว นายหงวนทองประเสริฐกล่าวว่าควรบัญญัติไว้พระยาราชวังสรรค์กล่าวว่าในประเทศเดนมาร์กถึงเป็นรัชทายาทก็ต้องปฏิญาณเหมือนกันเพราะในโอกาสบางคราวต้องทำการเป็นผู้แทนพระเจ้าแผ่นดินแต่ความคิดของเรานี้ก็เพื่อวางระเบียบว่าสิ่งใดที่เป็นแบบธรรมเนียมอยู่แล้วเราไม่อยากพูดมากนักตามความคิดเดิมในการร่างรัฐธรรมนูญนี้ประสงค์ไม่ให้ยาวเกินไปสิ่งใดที่มีและพิจารณาแล้วเห็นว่าเหมือนกันฉะนั้นจึงไม่บัญญัติไว้เพราะความคิดเช่นนั้นเราวางไว้เห็นว่าไม่เป็นอะไรทั้งเห็นความสะดวกกว่าการบัญญัติเช่นนี้จะดีกว่า นายหงวนทองประเสริฐตอบว่าความจริงก็เห็นด้วยแต่ธรรมเนียมนั้นไม่ใช่บทบังคับอีกประการหนึ่งสิ่งนี้เป็นคราวแรกไม่เคยใช้มา พระยามณฑาตุราชกล่าวว่าประเทศอื่นๆที่จะผลัดเปลี่ยนพระเจ้าแผ่นดินเขามีในธรรมนูญ พระยาราชวังสรรค์ตอบว่าในธรรมนูญบางฉบับได้บัญญัติคำไว้ว่าจะปฏิญาณอย่างนั้นของเราทราบว่าพระเจ้าแผ่นดินต้องทรงปฏิญาณต่อหน้าเทวดาทั้งหลายและพระพุทธรูปเป็นต้นเราอยากจะเงียบเสีย นายหงวนทองประเสริฐกล่าวว่าขอเรียนถามว่าควรจะแก้ไขอย่างไรหรือไม่ ประธานอนุกรรมการร่างรัฐธรรมนูญตอบว่าไม่เห็นจำเป็นเพราะไม่ทำให้ดีขึ้นหรือเลวลงมีอยู่แล้วจะไปล้างเสียทำไมถ้าแม้ว่าความข้อนี้ตัดความหรือเพิ่มสิทธิก็ควรอยู่การที่บัญญัติไว้เช่นนี้เพื่อเขียนไว้ให้หรูๆถึงไม่เขียนก็รู้อยู่แล้ว นายหงวนทองประเสริฐกล่าวว่าเพื่อความเข้าใจของราษฎรทั้งหลายให้ลงมติว่าจะสมควรหรือไม่ หลวงประดิษฐ์มนูธรรมกล่าวว่าข้าพเจ้าขอแถลงให้ที่ประชุมทราบเท่าที่นายหงวนทองประเสริฐได้ร้องให้เติมร่างว่าพระมหากษัตริย์ต้องทรงปฏิญาณนั้นการที่ไม่เขียนไว้ก็ดีก็ให้ถือว่าเวลาขึ้นเสวยราชต้องทรงกระทำตามพระราชประเพณีการที่ไม่เขียนไว้นี้ไม่ใช่เป็นการยกเว้นที่พระองค์จะไม่ต้องทรงปฏิญาณขอให้จดบันทึกข้อความสำคัญนี้ไว้ในรายงาน ประธานอนุกรรมการร่างรัฐธรรมนูญกล่าวว่าเนื่องจากหลวงประดิษฐ์มนูธรรมได้กล่าวแล้วข้าพเจ้าขอแถลงว่าได้เคยเฝ้าและทรงรับสั่งว่าพระองค์เองได้ทรงปฏิญาณเวลาเสวยราชสมบัติและเวลาขึ้นรับรัชทายาทก็ต้องปฏิญาณชั้นหนึ่งก่อนความข้อนี้เมื่อพระองค์ทรงรับสั่งเช่นนี้เพราะฉะนั้นรับรองได้อย่างที่หลวงประดิษฐ์มนูธรรมว่าเป็นพระราชประเพณีทีเดียว นายจรูญสืบแสงกล่าวว่าเป็นที่เข้าใจแล้วว่าพระเจ้าอยู่หัวต้องทรงปฏิญาณตามนี้แต่นี่เป็นรัฐธรรมนูญสำคัญอย่างยิ่งเท่าที่ได้จดบันทึกรายงานยังน้อยไปถ้าอย่างไรให้มีไว้ในรัฐธรรมนูญจะดียิ่ง หลวงประดิษฐ์มนูธรรมตอบว่าสภาผู้แทนราษฎรต้องเห็นชอบในการอัญเชิญพระมหากษัตริย์ขึ้นเสวยราชย์หรือในการสมมุติรัชทายาทถ้าองค์ใดไม่ปฏิญาณเราคงไม่ลงมติให้นายจรูญสืบแสงกล่าวว่าองค์ต่อต่ออาจไม่ปฏิญาณ พระยาราชวังสรรค์ตอบว่าตามหลักการในที่ประชุมต่างๆถ้ามีคำจดในรายงานแล้วเขาถือเป็นหลักการเหมือนกันประธานอนุกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแถลงให้สมาชิกลงมติมาตราเก้าว่าการสืบราชสมบัติท่านว่าให้เป็นไปตามที่บัญญัติไว้ในกฎมณเฑียรบาลหรือให้เติมคำว่าจะต้องปฏิญาณ ประธานสภากล่าวว่าบัดนี้มีความเห็นเป็นสองทางคือทางหนึ่งเห็นว่าควรคงตามร่างเดิมอีกทางหนึ่งว่าควรเติมความให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ที่ประชุมลงมติตามร่างเดิม สี่สิบแปด คะแนนที่เห็นว่าให้เติมความให้ชัดขึ้นมี เจ็ด คะแนนเป็นอันตกลงว่าไม่ต้องเติมความอีก สี่ ปัจจุบันนี้มีบางคนได้เขียนและกล่าววิจารณ์ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นฉบับนี้เป็นประชาธิปไตยบ้างเป็นอมาตยาธิปไตยบ้างฉะนั้นจึงเป็นการสมควรที่นิสิตนักศึกษานักเรียนและราษฎรซึ่งต้องการสัจจะโดยไม่มีอคติอุปทานอาศัยหลักตามสามัญสำนึกอันเป็นตรรกวิทยาเบื้องต้นของมนุษยชนประกอบด้วยความหมายของภาษาไทยประยุกต์แก่รัฐธรรมนูญแต่ละฉบับโดยความเที่ยงธรรม ก ถ้ารัฐธรรมนูญใดมีบทถาวรและบทเฉพาะกาลสามัญชนที่รู้ภาษาไทยพอสมควรย่อมเข้าใจคำว่าเฉพาะกาลนั้นหมายถึงระยะเวลาชั่วคราวซึ่งเมื่อพ้นกำหนดนั้นแล้วก็เหลือแต่บทถาวรที่ใช้เป็นแบบการปกครองถาวรต่อไปฉะนั้นจึงต้องพิจารณาตัวบทถาวรของรัฐธรรมนูญแต่ละฉบับว่ามีลักษณะเป็นประชาธิปไตยหรือไม่ส่วนบทเฉพาะกาลเป็นเรื่องระยะหัวต่อระหว่างระบบเก่ากับระบบใหม่ซึ่งย่อมมีส่วนที่เป็นระบบเก่าผสมอยู่กับระบบใหม่ในช่วงระยะเวลาหนึ่งปัญหาวินิจฉัยลักษณะบทเฉพาะกาลนั้นต้องพิจารณาว่าบทนั้นมีไว้เพื่อนำไปสู่บทถาวรประชาธิปไตยหรืออมาตยาธิปไตย บางคนที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงย่อมรู้ภาษาไทยดีกว่าสามัญชนกลับแสร้งทำเป็นไม่รู้คำว่าเฉพาะกาลนั้นหมายถึงเรื่องชั่วคราวดังนั้นบางคนจึงถือเอาบทเฉพาะกาลเป็นหลักเช่นเราจะได้อ่านได้ฟังว่าบางคนถือเอาบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคม พ.ศ. สองสี่เจ็ดห้า เรื่องการมีสมาชิกประเภทที่สองนั้นเป็นเรื่องถาวรแต่ถ้าเป็นบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญที่พวกเขาทำขึ้นนั้นพวกเขาก็ไม่นำเอาเรื่องเฉพาะกาลในรัฐธรรมนูญนั้นมาเป็นหลักวินิจฉัยลักษณะของรัฐธรรมนูญนั้นเช่นรัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เก้าสอง ซึ่งมีบทเฉพาะกาลยกยอดวุฒิสมาชิกซึ่งได้รับแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับ เก้า พฤศจิกายน สองสี่เก้าศูนย์ ให้มาเป็นวุฒิสมาชิกของฉบับ สองสี่เก้าสอง พวกเขาก็ไม่เอ่ยถึงบทเฉพาะกาลนี้ ขอคำว่าประชาธิปไตยนั้นข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วในข้อคือหมายถึงการปกครองที่ถือมติปวงชนเป็นใหญ่ส่วนคำว่าอมาตยาธิปไตยนั้นมีบางคนตั้งเป็นศัพท์ใหม่ขึ้นโดยยังไม่มีในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานหรือฉบับสำหรับนักเรียนแต่ผู้ตั้งศัพท์นี้ก็มีสิทธิที่จะตั้งเป็นศัพท์ใหม่ได้โดยเอาคำว่าอมาตย์สนธิกับคำว่าอธิปไตยพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของคำว่าอมาตย์ไว้ว่าหมายถึงข้าราชการข้าเฝ้าที่ปรึกษาดังนั้นคำว่าอมาตยาธิปไตยย่อมหมายถึงการปกครองโดยข้าราชการข้าเฝ้าที่ปรึกษาซึ่งพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งโดยพระองค์เองหรือโดยคำเสนอของรัฐบาลหรือองคมนตรีซึ่งเป็นที่ปรึกษาของพระองค์ คโดยอาศัยหลักการและความหมายในภาษาไทยดังกล่าวข้างบนนั้นเราอาจวินิจฉัยลักษณะของรัฐธรรมนูญบางฉบับได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินชั่วคราวฉบับ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ไม่ใช่อมาตยาธิปไตยเพราะตัวบทถาวรของธรรมนูญนั้นกำหนดไว้ว่าเมื่อสิ้นสุดบทเฉพาะกาลแล้วสภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกประเภทเดียวคือประเภทราษฎรเป็นผู้เลือกตั้งขึ้นมา ส่วนบทเฉพาะกาลเป็นเรื่องชั่วคราวในระยะหัวต่อระหว่างระบบศักดินาที่เป็นมาหลายพันปีกับระบอบประชาธิปไตยซึ่งเพิ่งเริ่มเกิดขึ้นจึงในสมัยแรกภายในเวลาหกเดือนสภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกซึ่งผู้รักษาพระนครฝ่ายทหารแต่งตั้งขึ้นในนามคณะราษฎรสมัยที่สองภายในเวลาสิบปีสภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกสองประเภทคือประเภทที่หนึ่งราษฎรเป็นผู้เลือกตั้งกับประเภทที่สองผู้แทนราษฎรสมัยที่หนึ่งเป็นผู้เลือกตั้งสมัยที่สามเป็นบทถาวรคือเมื่อพ้นสิบปีแล้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ที่ราษฎรเลือกตั้งขึ้น สอง รัฐธรรมนูญ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า ไม่ใช่อมาตยาธิปไตยเพราะมาตรา สิบหก อันเป็นบทบัญญัติถาวรบัญญัติไว้ว่าสภาผู้แทนราษฎรประกอบด้วยสมาชิกซึ่งราษฎรเป็นผู้เลือกตั้งส่วนบทเฉพาะกาลเป็นเรื่องชั่วคราวในระยะหัวต่อระหว่างสองระบอบดังกล่าวแล้วนั้นมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองประเภทคือประเภทที่หนึ่งราษฎรเป็นผู้เลือกตั้งกับประเภทที่สองพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งโดยรัฐบาลเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ในระหว่างบทเฉพาะกาลนี้ผู้แทนราษฎรประเภทที่หนึ่งซึ่งแม้ก่อนสมัครรับเลือกตั้งนั้นบางคนเป็นข้าราชการประจำแต่กฎหมายเลือกตั้งได้กำหนดไว้ว่าถ้าได้รับเลือกตั้งแล้วต้องลาออกจากตำแหน่งข้าราชการประจำฉะนั้นสมาชิกประเภทที่หนึ่งซึ่งมีจำนวนกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดแห่งสภาผู้แทนราษฎรนั้นจึงไม่ใช่อำมาตย์ สาม รัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่ สี่แปดเก้า ไม่ใช่อมาตยาธิปไตย เพราะพฤฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนเป็นผู้ที่ราษฎรเลือกตั้งขึ้นมา จึงไม่ใช่อมาตย์และมาตรา ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบแปด กำหนดไว้ว่าพฤฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนต้องไม่เป็นข้าราชการประจำ สี่ รัฐธรรมนูญฉบับ เก้า พฤศจิกายน สองสี่เก้าศูนย์ หรือฉบับใต้ตุ่ม เป็นอมาตยาธิปไตย เพราะวุฒิสมาชิกเป็นผู้ที่พระมหากษัตริย์แต่งตั้งโดยรัฐบาลเป็นผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ห้า รัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เก้าสอง เป็นอมาตยาธิปไตยครบถ้วน ทั้งบทถาวรและบทเฉพาะกาล เพราะบทถาวรกำหนดไว้ว่าวุฒิสมาชิกเป็นผู้ที่พระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งโดยประธานองคมนตรีรับสนองพระบรมราชโองการ และบทเฉพาะกาลได้ยกยอดวุฒิสมาชิกซึ่งได้รับแต่งตั้งตามฉบับ สองสี่เก้าศูนย์ ให้เป็นวุฒิสมาชิกตามฉบับ สองสี่เก้าสอง ด้วย ส่วนการที่บางคนอ้างว่าฉบับ สองสี่เก้าสอง เป็นประชาธิปไตยที่สุด เพราะมีบทบัญญัติไว้ว่าวุฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนต้องไม่เป็นข้าราชการประจำนั้น ท่านผู้อ่านอาจสอบสวนหาสัจจะได้ว่าการห้ามมิให้วุฒิสมาชิกกับสมาชิกสภาผู้แทนเป็นข้าราชการประจำนั้น รัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่แปดเก้า ได้บัญญัติห้ามเช่นนั้นไว้ก่อนแล้วตามมาตรา ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบเก้า และได้มีการปฏิบัติจริงตามรัฐธรรมนูญ ซึ่งผู้นั้นไม่มีพฤฒิสมาชิกหรือสมาชิกสภา อ่านที่ปราศจากอคติสอบสวนได้ว่าระหว่างใช้รัฐธรรมนูญ สองสี่แปดเก้า ผู้แทนหรือรัฐมนตรีคนใดเป็นข้าราชการประจำ ส่วนรัฐมนตรีที่แต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญ สองสี่เก้าสอง นั้น เราท่านที่ไม่หลงเชื่อคำโฆษณา ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีโดยความไว้วางใจของรัฐสภาตามฉบับ สองสี่เก้าสอง และหลายคนที่แม้ไม่ใช่นักวิชาการก็ย่อมรู้ว่าผู้มียศเป็นจอมพลดำรงยศนั้นเป็นประจำการตลอดไปโดยไม่ต้องปลดเป็นกองหนุนจึงรับเงินเดือนตามยศจอมพลตลอดชีพ ฉะนั้นตามทฤษฎีและตามการปฏิบัติของรัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เก้าสอง ทั้งในบทถาวรและบทเฉพาะกาลจึงเป็นอมาตยาธิปไตย ส่วนการที่บางคนโฆษณาว่ารัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เก้าสอง บัญญัติไว้ห้ามมิให้วุฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนเป็นผู้จัดการ กรรมการ ที่ปรึกษา ตัวแทนของห้างหุ้นส่วนที่รัฐหรือหน่วยงานราชการของรัฐเป็นผู้ลงทุนหรือถือหุ้นส่วนข้างมากก็ดี รับสัมปทานหรือคงไว้ซึ่งสัมปทานหรือเป็นคู่สัญญากับรัฐอันมีลักษณะผูกขาดตัดตอนก็ดี หรือไม่รับเงินเดือนหรือประโยชน์ใดจากรัฐนอกจากเงินเดือนก็ดีนั้นข้าพเจ้าขอให้ท่านผู้อ่านที่ปราศจากอคติโดยไม่หลงเชื่อคำโฆษณาง่ายๆ โปรดพิจารณารายชื่อของวุฒิสมาชิกและสมาชิกสภาผู้แทนตามฉบับ สองสี่เก้าสอง นั้นอย่างละเอียด แล้วสอบสวนดูว่ามีผู้ใดบ้างที่รัฐสภาและองคมนตรีรู้อยู่แล้วว่าได้ประโยชน์โดยฝ่าฝืนข้อห้ามดังกล่าวแล้ว หก ร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหนึ่งเจ็ด ถือตามแม่บทของฉบับ สองสี่เก้าสอง โดยมีวุฒิสมาชิกซึ่งสภาผู้แทนราษฎรต้องเลือกตั้งจากบัญชีชื่อลับซึ่งคณะองคมนตรีจัดทำขึ้นส่งมาให้สภาผู้แทนราษฎรจำต้องเลือกบุคคลเท่าที่ปรากฏชื่อในบัญชีลับนั้นก็ทำให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหนึ่งเจ็ด มีลักษณะอมาตยาธิปไตย ง ในการพิจารณาบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับต่างๆนั้นก็จำต้องแยกลักษณะของบทเฉพาะกาลออกเป็นสองประเภทคือบทเฉพาะกาลที่นำไปสู่บทถาวรที่เป็นประชาธิปไตยกับบทเฉพาะกาลที่นำไปสู่ระบอบอมาตยาธิปไตย หนึ่ง บทเฉพาะกาลที่นำไปสู่บทถาวรที่เป็นประชาธิปไตยนั้นมีความจำเป็นในระยะหัวต่อระบบศักดินาที่เป็นมาช้านานหลายศตวรรษซึ่งมีซากตกค้างอยู่กับระบอบประชาธิปไตยที่เพิ่งเกิดขึ้นทั้งนี้เพื่อประคับประคองระบอบประชาธิปไตยให้ดำเนินก้าวหน้าต่อไปโดยป้องกันไม่ให้ถูกแทรกซึมบั่นทอนจากระบบศักดินาในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สิบ ธันวาคม สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งมีบทถาวรและบทเฉพาะกาลนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าซึ่งแทนระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชทรงเห็นชอบและพอพระราชหฤทัยมากดังปรากฏในคำแถลงของพระยามโนปกรณ์ประธานอนุกรรมการร่างรัฐธรรมนูญต่อสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองสี่เจ็ดห้า มีความตอนหนึ่งว่าดังนี้ ในการร่างพระธรรมนูญนี้อนุกรรมการได้ทำการติดต่อกับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตลอดเวลาจนถึงอาจกล่าวได้ว่าได้ร่วมมือกันทำข้อความตลอดในร่างที่เสนอมานี้ได้ทูลเกล้าถวายและทรงเห็นชอบนั้นไม่ใช่เพียงทรงเห็นชอบอย่างข้อความที่กราบบังคมทูลขึ้นไปยิ่งกว่านั้นเป็นที่พอพระราชหฤทัยมาก คำแถลงของประธานอนุกรรมการเกี่ยวกับบทเฉพาะกาลมีความอีกตอนหนึ่งว่าดังนี้ ที่มีสมาชิกสองประเภทนี้ก็เพราะสาเหตุว่าเราเพิ่งมีรัฐธรรมนูญขึ้นความคุ้นเคยในการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญยังไม่แพร่หลายทั่วถึงฉะนั้นจึงให้มีสมาชิกประเภทซึ่งเห็นว่าเป็นผู้ที่คุ้นเคยการงานแล้วช่วยพยุงกิจการทำร่วมมือกันไปกับสมาชิกประเภทที่หนึ่งที่ราษฎรเลือกตั้งมา อุดมการณ์ของบทเฉพาะกาลตามรัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เจ็ดห้า เป็นเรื่องของการช่วยพยุงประชาธิปไตยให้ทรงตัวอยู่ได้และก้าวหน้าต่อไป ไม่ใช่เป็นการเอาประเภทที่สองมาถ่วงอำนาจสภาผู้แทนราษฎร ความจริงที่ประจักษ์จากรายงานการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและราชกิจจานุเบกษาปรากฏว่าสมาชิกประเภทที่สองนั้นมิได้ยกมือให้ฝ่ายรัฐบาลเสมอไปคือได้ยกประโยชน์ของชาติเหนือส่วนตนและพวกพ้องในหลายกรณีอาทิได้ร่วมกับสมาชิกประเภทที่หนึ่งในการคัดค้านข้อเสนอของรัฐบาลเรื่องความตกลงกับต่างประเทศกำหนดโควต้ายางพาราอันทำให้รัฐบาลพหลต้องลาออกตามวิถีทางรัฐธรรมนูญลงมติข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรตามที่สมาชิกประเภทที่หนึ่งเสนอซึ่งขัดแย้งกับความเห็นของรัฐบาลอันทำให้รัฐบาลพหลต้องลาออกตามรัฐธรรมนูญอีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง สมาชิกประเภทที่สองได้ร่วมกับประเภทที่หนึ่งลงมติคัดค้านร่างพรบที่รัฐบาลพิบูลเสนอขออนุมัติพระราชกำหนดระเบียบบริหารนครบาลเพชรบูรณ์และการจัดตั้งพุทธบุรีมณฑลอันทำให้รัฐบาลพิบูลต้องลาออกตามวิถีทางรัฐธรรมนูญต่างกับวุฒิสมาชิกแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เก้าสอง ซึ่งแม้ไม่มีสิทธิลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลแต่มีสิทธิตั้งข้อสังเกตไปยังสภาผู้แทนราษฎรให้ลงมติไม่ไว้วางใจรัฐบาลได้แต่วุฒิสมาชิกนั้นก็ไม่ได้ตั้งข้อสังเกตเช่นนั้นไปยังสภาผู้แทนทั้งๆที่วุฒิสมาชิกหลายคนบ่นนอกสภาว่ารัฐบาลพิบูลบริหารประเทศไม่เป็นที่พอใจของราษฎร บทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่แปดเก้า กำหนดวิธีเลือกตั้งพฤฒิสมาชิกในวาระเริ่มแรกโดยองค์การเลือกตั้งประกอบด้วยผู้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอยู่ในวันสุดท้ายก่อนใช้รัฐธรรมนูญฉบับนั้นเพื่อให้มีพฤฒิสภาขึ้นภายใน สิบห้า วันเมื่อสิ้นวาระของพฤฒิสมาชิกรุ่นแรกนี้แล้วราษฎรเป็นผู้เลือกตั้งพฤฒิสมาชิกโดยทางอ้อม สอง บทเฉพาะกาลที่นำไปสู่ระบอบอมาตยาธิปไตยเช่นบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เก้าสอง ที่ยกยอดวุฒิสมาชิกซึ่งได้รับการแต่งตั้งตามรัฐธรรมนูญฉบับ สองสี่เก้าศูนย์ ให้มาเป็นวุฒิสมาชิกฉบับ สองสี่เก้าสอง ด้วยเพื่อเข้าสู่ระบบถาวรของฉบับ สองสี่เก้าสอง ซึ่งวุฒิสมาชิกเป็นผู้ที่ประธานองคมนตรีรับสนองแต่งตั้งมิใช่เลือกตั้งโดยราษฎรบทเฉพาะกาลของร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองห้าหนึ่งเจ็ด มีลักษณะนำไปสู่ระบอบอมาตยาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญฉบับนั้น